สวัสดีครับ วันนี้มิเกียบิงโฮสครับ และหมวก AGV Corsa Double Face ครับ ซึ่งมีหน้าพี่วาเลนติโน รอสซี่อยู่ด้านหลังนะฮะลูกตาอันหลอนๆ น่ากลัวครับ เจอตอนกลางคืนก็ตกใจได้นะครับ สวัสดีครับพี่วาเลนติโน รอสซี่ครับ ล่าสุดครับเป็นไงครับ ฝนตกเปียกตานะฮะ อาจจะมองวิสัยทัศน์ไม่เห็นนะฮะ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ฮะ นี่ทำยังไงอะครับโอ้ก็เช็ดดิครับ ไม่ยากครับ แต่ก่อนเรามาเช็ดครับ วันนี้มีโหมด macro มาให้ดูนะครับ ว่าคำว่า hydrophobic effect มันเป็นยังไงครับ อย่างนี้ครับ น้ำตั้งชันเป็นประมาณ 105 องศาครับอย่างที่เห็นนะครับ ผมไม่สามารถใกล้กว่านี้ได้แล้วอันนี้เป็นโหมด macro แล้วนะครับ ก็ เวลาเปียกทำยังไงครับ ก็เช็ดดิครับปั๊บสะอาด ทีเดียวจบง่าย แต่ประเด็นคือไม่ใช่อย่างนั้นฮะ เวลาเราขับรถอยู่อ่ะ มันก็เปียกฝนครับ มันไม่สามารถจะไปนั่นได้ เราจะลงที่ชิว นี่ครับชิว ฝน ถ้ามันไม่ฝนเป็นอย่างนี้ แล้วถามว่าเคลือบแก้วแล้วดียังไง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเป่าให้ดูครับ ลมจากปากไม่ได้เร็วกว่าลมจากที่คุณขับรถแน่นอน เห็นไหมครับ มันสะอาด มันใสฮะ มันง่ายมากครับ แล้วก็ยังคงเป็น hydrophobic effect อยู่ครับ เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังจากการเคลือบแก้วครับ เพราะแรงตึงผิวที่ผิวครับผมทำให้เม็ดน้ำตั้งชันได้ลักษณะอย่างนี้ครับ 105 องศาอย่างนี้จริงๆครับ มือผมอาจจะสั่นนิดนึงนะฮะ เพราะเป็นโหมด macro มือสั่นอยู่แล้วครับ ก็ขอบคุณครับท่านลูกค้าครับที่ให้ความไว้วางใจครับ และพี่วาเลนติโน รอสซี่ครับ ที่มาแวะเยี่ยมร้านผมอีกครั้งนะครับผม สวัสดีครับ